นี่พวกเธอรู้จักสามก๊กหรือเปล่า
ไม่รู้จักเลยอ่ะ เธอเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
สามก๊ก ตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉ ผู้แต่ง หลอกวานจง หรือหลอกวนตง ในสมัยราชวงศ์หมิง ฉบับจีน เจ้าพระยาพระคลัง เป็นผู้อำนวยการแปลตามรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง แผ่นดินจีนในปลายราชวงศ์ฮั่นในรัชกาลพระเจ้าเลนเต้ ประมาณปลายยุคพุทธศตวรรษที่ 8 มีกลุ่มโจรโผกผ้าเหลืองที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนไปทั่ว ชาวเมืองสามคนคือ เล่าปี่ กวนอู และเตี้ยวหุย สาบานเป็นพี่น้องกัน ทั้งสามคนได้อาสาปราบโจรโผกผ้าเหลือง จนสามารถตีโจรแตกพ่ายไปได้ พระเจ้าเลนเตจึงปูนบำเหน็จให้เล่าปี่ไปครองเมืองเมืองหนึ่งโดยมีกวนอูและเตี้ยวหุยเป็นทหารเอก ฝ่ายขุนพลหนุ่มอีกผู้หนึ่งชื่อโจโฉก็สามารถปราบโจรโผกผ้าเหลืองแตกพ่ายได้เช่นกัน และได้รับปูนบำเหน็จเป็นตำแหน่งสูงขึ้น ในสมัยพระเจ้าเหี้ยนเต้ โจโฉตั้งตัวเป็นมหาอุปราชาสำเร็จราชการแผ่นดินและคิดกำจัดเล่าปี่ซึ่งขณะนั้นครองเมืองซีจิ๋วอยู่ โจโฉจึงได้ปรึกษาราชการทัพกับเทียนหยกเรื่องยกทัพไปรบกับเล่าปี่ แต่กลัวว่าอ้วนเสี้ยวจะตีเมืองอู่โต๋ กุยแกเห็นว่าควรจัดทัพไปตีเมืองชีจิ๋วก่อนโจโฉก็เห็นด้วย ฝ่ายม้าใช้คนที่มีหน้าที่ส่งสารโดยขี่ม้าเร็วไปอย่างรวดเร็ว รู้ว่าโจโฉจะยกทัพไปจึงรีบไปบอกชุนเขียนที่ปรึกษาของเล่าปี่นำข่าวไปแจ้งกวนอูที่เมืองแหฝือ และแจ้งแก่เล่าปี่ที่เมืองเสียวพ่าย เล่าปี่จึงบอกให้ชุนเขียนไปขอความช่วยเหลือจากอ้วนเสี้ยวแต่ไม่สำเร็จ โจโฉยกทัพไปตีเมืองเล่าปี่ เล่าปี่ได้พ่ายแพ้แก่โจโฉจึงไปอาศัยอยู่กับอ้วนเสี้ยวที่เมืองซีจิ๋ว ฝ่ายโจโฉเมื่อเข้ายึดเมืองซีจิ๋วของเล่าปี่ได้ก็ยกทัพไปตีที่เมืองแหฝือของกวนอู โจโฉส่งทหารไปล่อให้กวนอูให้ออกมาตามนอกเมืองและล้อมจับตัวกวนอูไว้ โจโฉเห็นว่ากวนอูมีฝีมือดี กล้าหาญและชำนาญในการสงคราม จึงอยากชุบเลี้ยงไว้เป็นกำลังทัพในภายภาคหน้า เตียวเลี้ยวทหารฝ่ายโจโฉซึ่งกวนอูเคยช่วยชีวิตไว้ ได้อาสาจะไปเกลี้ยกล่อมกวนอูให้ไปกับโจโฉ เตียวเลี้ยวได้กล่าวกับกวนอูว่าหากกวนอูแหกด่านสู้ตายกับกองทัพโจโฉจะมีผิดสามประการคือ 1. เล่าปี่กวนอูเตียวหุยสาบานเป็นพี่น้องกันที่สวนดอกท้อ ว่าแม้ไม่ได้เกิดวันเดียวปีเดียวกันก็ขอตายวันเดียวปีเดียวกัน หากกวนอูถึงแก่ความตายก็จะถือเป็นความผิดข้อที่หนึ่ง 2. เล่าปี่ผู้คิดกอบกู้บ้านเมือง บัดนี้เล่าปี่ยังไม่สำเร็จการใหญ่ หากกวนอูต้องตายลงเสียก่อนก็จะถือเป็นความผิดข้อที่สอง เพราะมิได้อยู่ช่วยงานเล่าปี่ให้สำเร็จการใหญ่ 3. เล่าปี่ฝากครอบครัวของตนกับกวนอู หากกวนอูตายก็จะถือเป็นความผิดข้อที่สาม เพราะหากกวนอูตายก็ไม่ย่อมมีใครดูแลครอบครัวของเล่าปี่ กวนอูฟังแล้วจึงยอมจำนนแต่ข้อเงื่อนไขเป็นสัญญาสามข้อจากโจโฉคือ 1. ขอให้ได้เป็นข้าพระเจ้าเหี้ยนเต้ 2. ขอให้ได้ปรนนิบัติและคุ้มครองพี่สะใภ้ทั้งสอง คือนางกำฮูหยินและนางบินฮูหยินภรรยาของเล่าปี่ซึ่งกวนอูนับถือเหมือนพี่สะใภ้ 3. ขอไปหาเล่าปี่ทันทีเมื่อรู้ว่าอยู่ที่ใด เพราะได้สาบานเป็นพี่น้อง เมื่อโจโฉฟังคำสัญญาทั้งสามข้อจากกวนอู โจโฉไม่ยอมรับเงื่อนไขข้อสุดท้าย เตียวเลี้ยวจึงยกนิทานเรื่องอี่เยียงผู้กตัญญูมาเล่าเพื่อชี้ให้เห็นว่ากวนอูนั้นเป็นคนกตัญญูมาก หากโจโฉเลี้ยงดูอย่างดีอาจผูกใจกวนอูได้ โจโฉจึงยอมรับเงื่อนไขของกวนอู แล้วโจโฉก็พากวนอูไปถวายตัวเป็นทหารพระเจ้าเหี้ยนเต้
โอเค เราเข้าใจแล้ว ขอบคุณนะที่เล่าให้เราฟัง ไม่เป็นไร